มาเลี้ยงงัวเด้อจ้ามื้อนี้ นาก็บ่มีน้ำ ข้าวก็บ่มีน้ำ ข้าวตายหมดแล้วแล้งคัก นาอยู่เทิงโคกเทิงอันบ่มีนาห้วยนาห้องนำเพิ่น โอ้ยมาเอาอิหยังใส่หัวให้มันแหน่เหลือโตนมันว่ะ อันลูกมันกินนมมันหลายมันเลยจ่อยงัวก็ได้ เอามันดิ้นอยู่แหนกๆอยู่มันมันบ่อยู่ซื่อๆแหมมันเต้นแหม มันบ่อยู่ซื่อๆมันเต้นอย่างเดียว
เฮ้ยมันเต้นดีจังอย่างนี้วิเนี่ยมันฟังมันก็เต้นดี
เฉพาะมันหัวบาดโตบาดไปทั่วตัว
มันเต้นเต้นมันเต้นสิมันเต้นเขาเหยาะความแข็ง
อืม
มันจับเก็ดกับหัวคือเก่าจังน้อยนั่น
มันเคยเป็นอยู่ติ
บ่มันจับเก็ดคือเขาเป็นบาทนี่แหม มันก็ออก
มันสิบ่ลองไปงานนาติเบิ่งมันเต้นขโยงขโยงอยู่พุ่น มันสิไปกินข้าวเด้ มาเลี้ยงเด้อกูเลี้ยงบ่เป็นเด้ มึงบ่ไถข้าวง่ายติ ตัดข้าวออกให้มันกิน อันตัวน้อยๆมันคือบ่ไปหาแม่มันจักเทื่อคือมาอยู่แต่นำเอื้อยมันแท้ มันคือบ่ไปหาแม่มันมาอยู่แต่นำเอื้อยมัน บ่ไปหาแม่จักเทื่อมันมาอยู่แต่นำเอื้อยแหม คือมันคันหมู่มันเกาขโยงขโยงเบิ่งบาดซ้ำโอ๊ย ต้องเอายามาทาให้มันมันกระโดดหลาย ต้องพู้นพู้นไปหาแม่มันแล้วมันคันมันอยู่ซื่อๆบ่เป็นเบิ่งแหน่พู้น
โอ้ยมันบ่คันนี้มันเต้นจังซี่เองหวิ
เตี้ย <laughs> มันก็กูว่ามันคัน
เออเมียเสียงเต้นของปลาเขามันดีดสองขาหลังพร้อม
<laughs>